ทำงานด้านศาสนามาทั้งสองท่าน ก็เหลืออย่างเดียวครับ นโยบายของพรรคเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ครับเอาละอีกคู่เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับอีกนิดนึงมีคนอ่าเชิญครับเชิญ
พอดีอยากจะพูดเรื่องการศึกษาเมื่อกี้นะฮะ
อ่าฮะเจอ
เชิญครับ
พอดีผมก็เคยอยู่ที่กระทรวงนี้มาสามเดือนนะครับก็ไม่ใช่ว่าเวลานานนัก
ต่อเนื่อง
ผมจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าการศึกษานั้นคือกระบวนการสร้างคนให้มีคุณภาพนะฮะ ทีนี้คนจะมีคุณภาพได้ต้องมีสมองดีร่างกายดีจิตใจดีนะคนนั้นจึงจะมีคนมีคุณภาพแต่ต้องยอมรับนะครับว่าไอ้คนจนกับคนรวยเนี่ยนะการศึกษานี่โอกาสมันไม่เท่าเทียมกัน เราลองสังเกตดูนะครับว่าไอ้คนที่เรียนที่โรงเรียนตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสามโมงเย็นนี่นะไอ้คนรวยเรียนตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสามโมงเย็นเลิกไปห้าโมงเย็นก็เรียนพิเศษเสาร์อาทิตย์ก็เรียนพิเศษปิดเทอมก็เรียนพิเศษแต่คนจนนี่นะครับเรียนแปดโมงถึงสามโมงออกไปช่วยพ่อแม่เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้พอมันสอบขึ้นขั้นจะเข้าแข่งขันนะฮะไม่ว่าจะเข้ามหาวิทยาลัยสถาบันต่างๆแน่นอนคนที่จนกว่านั้นย่อมเสียโอกาสเสียเปรียบคนที่ร่ำรวยแน่นอนทีนี้ผมมีแนวทางว่าทำอย่างไรนะครับที่จริงพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐมนตรีจุรินทร์นี่ก็มี ติโต้ชาแนลเลยครับที่มีการติวทางด้านสื่อแต่คนจนบางคนนะฮะบางหมู่บ้านนี่นะ อีกหลายพันหลายล้านคนที่ไม่มีทีวีผมถึงบอกว่าอบตมีหน้าที่ในการดูแลการศึกษาเหมือนกัน กระทรวง มหาดไทยจะต้องออกระเบียบให้อบตจัดงบปีปีหนึ่งจากกี่แสนก็แล้วแต่เพื่อที่จะให้มีการสอนเด็กที่ไม่มีเงินที่จะเรียนพิเศษให้เขาได้มีโอกาสที่ได้รับติวในการที่จะสอบมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะครับคนจนก็สามารถที่จะเรียนพิเศษโดยที่อบตท้องถิ่นต้องเป็นคนที่มีภาระหน้าที่ดูแลในส่วนของโรงเรียนต่างๆนี่นะครับผมมีความเป็นว่าเราจะให้คนมีคุณภาพเนี่ยนะฮะมีวินัยมีคุณภาพที่ดีนะโรงเรียนหนึ่งปหนึ่งถึงมหกผมอยากจะให้มีเน้นความเป็นเลิศห้าด้าน ด้านที่หนึ่งต้องมีความเป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะครับด้านที่สองต้องมีเลิศทางด้านภาษาด้านที่สามต้องมีเลิศทางด้านคุณธรรมสี่ต้องเลิศทางด้านการกีฬาห้าต้องเลิศทางด้านศิลปะดนตรีทำไมที่ผมต้องการให้มีว่าห้าข้อนี้นะฮะที่อยู่ในโรงเรียนเพราะว่ามนุษย์คนหนึ่งนี่นะฮะถ้ามีความเลิศทั้งห้าด้านนี้คนคนนี้จะมีทั้งมีวินัยมีสปิริตมีอารมณ์สุนทรีมีการยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็จะเป็นคนที่ไม่โกรธไม่ใช่อารมณ์ถ้าเราใช้ให้โรงเรียนตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงม หก ให้มีห้าด้านนะครับเน้นความเป็นเลิศผมเชื่อว่าอีกยี่สิบปีข้างหน้าเด็กไทยก็จะเป็นเด็กที่มีคุณภาพครับ
ครับเหลืออีกเวลาอีกนิดนึงครับ
ขอสังเกตครับ ครับได้ครับ
อย่างนี้ขอ